สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Love TV อีกครั้งหนึ่งนะคะกับดิฉันณัชชาเทพธีระเทียนชัยค่ะในช่วงทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ำสมุนไพรจีนหัวลักเสียมค่ะวันนี้นะคะเรามีผู้ป่วยนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะแต่ปัจจุบันเขามีรอยยิ้มมีความหวังแล้วก็มีความมั่นใจเป็นพิเศษมากขึ้นนะคะมาค้นหาความจริงกับเธอเลยดีกว่านะคะวันนี้พบกับคุณรัฐาธีลาคันธพัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณรัฐา
สวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะวันนี้นะคะอยากจะทราบว่าคุณรัฐาเนี่ย เดี๋ยวทราบอายุก่อนดีกว่านะคะ
40
40 แล้วนะคะ
19 มิถุนายนนี้40
ค่ะอายุ40นะคะแต่ยังสวยอยู่นะคะคุณรัฐาคะคุณรัฐาประกอบอาชีพอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ขวัญทำงานออฟฟิศแล้วก็ช่วงหลังก็ค้าขายค่ะ
ค้าขายมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ
ค่ะ คือมีปัญหาเรื่องโรคภัยนะคะก็คือ
มีปัญหาเรื่อง
ทำงานตามเวลาไม่ได้ ค่ะ
ค่ะ มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
เป็นโรค SLE อะค่ะเป็นตั้งแต่ ปี 2539 SLE ค่ะ
โรค SLE นะคะ SLE ที่เรียกกันว่าโรคพุ่มพวงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พอเป็น SLE เนี่ยมันก็จะตามมาด้วยอาการวัยทองนะคะแล้วก็
วัยทองเหรอคะ
นะคะวัยทองแล้วก็ปวดตามข้อ ลมไตผิว
อายุแค่นี้เป็นวัยทองได้ด้วย
ใช่ค่ะเป็นวัยทองเพราะว่าเป็น
นะคะ
SLE เนี่ยถ้าคนที่รู้จัก SLE เนี่ยจะรู้ว่าคุณหมอจะพูดเลยว่าคนที่เป็นโทษนะคะติดเชื้อ
ค่ะ
HIV เนี่ย
ค่ะ
สังคมทอดทิ้งแต่คนที่เป็น SLE เนี่ยสามีทอดทิ้งเพราะว่าตรงนี้จะไม่มีเพราะมันจะเป็นโดยโรค
อ๋อนะคะ ก็คือจะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศไปเลยนะคะสำหรับท่านหญิงตรงนี้โอ้ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ ค่ะค่ะแล้วก็ผิวพรรณก็คือวัยทองก็รู้ว่าจะแก่ไวเหี่ยวย่นไปเลยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เป็นเยอะมากค่ะ
อ๋อมี
15 ปี
วัยเป็นมา15 ปีแล้วนะคะสำหรับ
ค่ะ
SLE
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็มาเป็นวัยทองด้วย
ค่ะ
นะคะปัญหาที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราตอนนั้นคือมีอาการอะไรบ้างคะ
ก็คือจะปวดข้อแล้วไม่มีแรงทานอาหารคือเบื่ออาหาร
ค่ะ
คือทำอะไรไม่ได้เลยจะวูบประจำจะวูบประจำคือเหมือนไม่คือทำงานตามเวลาก็ไม่ได้ใช่ค่ะทำงานตามเวลาคือทำอะไรกวาดบ้านนิดนึงขวัญก็ต้อง
เหมือนเป็นลมอย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ลงไปนอนแล้วก็ลุกขึ้นมาทำใหม่ก็เลยต้องออกจากงานแล้วมาทำค้าขายของตัวเองก็คือหลังจากที่เป็นมา15ปีเนี่ยคือครั้งสุดท้ายล่าสุดเมื่อ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ปลายปีที่แล้วที่แย่คือต้อง
ค่ะ
admit เลย
เข้าโรงพยาบาลแอดมิดเลยค่ะ
admit โรงพยาบาลค่ะ admit เลยเป็นเดือนนะคะ
มีอาการยังไงบ้างคะตอนนั้น
ตอนนั้นที่ admit ก็คือไข้ขึ้นสูงสูงมากค่ะไข้ขึ้นสูงแล้วก็เพลียแล้วก็ปวดข้อยกแขนไม่ได้คือ
ค่ะ ยกแขนไม่ได้
ไปอย่างเงี้ยไม่ได้ไปไม่ได้นะคะคุณหมอก็ฉีดยาสเตียรอยด์ที่สำหรับรักษา
ค่ะ
SLE นะ
ค่ะ
เข้าเส้นเลือดดำอะค่ะฉีดไป15 วัน
อืม ค่ะ
พอ15วันคุณหมอเขาไม่พอใจในการรักษาคุณหมอขอต่ออีก7วันต่ออีก7วันคุณหมอก็เพิ่มยาแก้ปวดเข้าไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราแพ้ ผื่นทั้งตัวหน้า
อ๋อ
ดำทั้งหน้าเลยดำแบบดำแล้ว
ค่ะ
คุณหมอพอหลังจากที่เราคุณหมอไม่ให้ดูกระจกอะค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่
คือมันดูไม่ได้แล้ว
คุณหมอดูไม่ได้คุณหมอกลัวคุณหมอรู้ว่าเรารักสวยรักงาม
ให้ดูไม่ได้กลัวรับไม่ได้ อ๋อค่ะ
คุณหมอก็เลยคุย โดยไม่ให้ดูกระจกแล้วก็
ค่ะ
ขนาบข้างด้วยพยาบาลสองคนบอกว่า
อืม
ไม่ตอบสนองต่อการรักษาเพราะว่ามันเยอะมากแล้วก็เลย
อื ม ค่ะ คือไม่ดีขึ้นเลยที่อยู่มา15วันแล้วก็
ถ้า ไม่ดีขึ้นเลย 15ปีอ่ะหมายถึงว่า
ในโรงพยาบาล15วันนี้ก็คือ
15 วันแล้วต่ออีก7วันนะ
ต่ออีก7วันก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
แล้วยังไงต่อคะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าเราอยู่ต่อได้อีกประมาณ9เดือนก็คือเรายิ้มคือคุณหมอขอผ่านไป9เดือนแต่ว่า
อืมกำหนดเวลามาเลยว่า
ยา 9เดือนค่ะ
ถ้าอยู่ผ่านไปได้9เดือนเนี่ยก็ได้
ค่ะ ค่ะแล้วคุณหมอบอกว่า
แหมไม่ให้กำลังใจกันเลยนะคะ
<laughs> ไม่คุณหมอพูดเพราะเราต้องการอย่างนั้นจริงๆคุณหมอก็เลยบอกว่า
อืมค่ะ
ถ้า ยาที่รักษานี่มันไม่ตอบสนอง พอจะทานอย่างอื่นได้ไหมเพราะว่าขวัญทานยาแล้วแพ้คือทานยาตัวอื่นแล้วแพ้
ค่ะ ค่ะ
ทุกตัวเลยยาที่คุณหมอรักษา
ค่ะ
คุณหมอหลังจากอาการดีขึ้นคุณหมออัดน้ำเกลือให้กลับมาที่บ้าน
อืมค่ะ
แต่ว่าอาการหน้าเนี่ยไม่หายตัวก็ไม่หาย
ค่ะ
กลับมาที่บ้านก็ไม่รู้
ที่ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นผื่นค่ะผื่นเหมือนผิวหนังคุณหมอบอกว่ามันเป็นค่ะมันเป็นเพราะว่าเส้นเลือดแดงแต
เป็นผื่น ค่ะมีผื่นที่ ผิวหนัง ค่ะ
กมันจะแตกเป็นจุดๆๆอะค่ะเป็นจุดแล้วเหมือนเราโดน
ค่ะ
ไม่รู้สิคะเป็นผื่นไม่เนี่ยคือมันเยอะมากเยอะมากเยอะทั้งตัวจนขวัญก็เลยบอกว่าคุณหมอแล้วถ้าอีก9เดือนเนี่ย ถ้าจะตาย <laughs> ไม่อยากตายแบบนี้อะค่ะขอตายสวยๆหน่อยอะไรเงี้ยก็คือ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นอนคิดอยู่ตั้งนานว่าจะทำยังไงคือ9เดือนก็9เดือนไม่เป็นไรแล้วจะทำยังไงให้ตัวเอง
ค่ะ
สวยอะ
ค่ะ
กลับมาสวยหน้าเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะนอนคิดคิดไปคิดมายาแคปซูลเราก็ทานไม่ได้เพราะว่าแพ้ตัวแคปซูล
ค่ะ ค่ะ
หันไปนึกถึงอาจารย์สิงห์ขอน
ค่ะ
แกเคยแนะนำให้ทานยาน้ำยาหัวลักเซียมเนี่ย
อ๋อคือเคยรู้จักมาก่อนแล้วก่อนหน้านี้แต่ไม่ได้ทาน
ค่ะ ก่อนหน้านั้น 2 ปี ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจนะคะ
เพราะไม่คิดว่าจะเป็นยาเทวดา <laughs> ไม่เชื่อก็เลยโทรหาแกคิดถึงแก
<laughs> แล้วพออาจารย์สิงห์ขอน คิดถึงก็คิดถึงยาตัวนี้ขึ้นมานะคะ
ค่ะก็เลยบอกแกว่าอาจารย์มาดูหน้าขวัญเถอะมาดูหน้าขวัญตอนนี้แล้วกันแล้วขวัญทานตัวนี้ได้ไหมอาจารย์บอกอาจารย์ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ขวัญจะเป็นเยอะมากนิ้วล็อกปวดข้อทุกอย่างคือเยอะ
มีนิ้วล็อกด้วยนะคะแล้วก็ปวดข้ออืม
ค่ะ ลำไส้ก็ไม่ทำงานกระดูกสันหลังทรุดอะไรคือเยอะเยอะมากๆค่ะก็เคยพาก็เลยอาจารย์
ค่ะ
ขอซื้อที่อาจารย์อาจารย์ก็เอาส่งให้แล้วก็คือจะอัดแบบเยอะเลยค่ะอัด 4 เวลาเลย
ค่ะ ทานเยอะใช่ไหมคะทานหัวลักเซียมนะคะ
ค่ะ 4เวลาเลยเช้า
4 เวลาเช้ากลางวัน
ก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนค่ะก่อนนอนพอทานไปได้ขวดหนึ่งก็คือรู้สึกว่า
เย็นแล้วก็ก่อนนอนค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นคือเรารู้จากภายในเรารู้ตัวเราเองค่ะ
เรารู้ตัวเราเองว่ามันดีขึ้นนะคะ
ภายในดีขึ้นดีขึ้น แต่ว่าหน้าก็ยังเหมือนเดิมแต่คนที่เขามาเขาบอกว่ามันก็ดูผ่องขึ้นดีขึ้นนะอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าไม่มันไม่เดี๋ยวมันไม่ทัน9เดือนเนี่ยค่ะไม่ทัน 9เดือน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ขอทายแบบสวยๆ
<laughs> เตรียมตัวแล้วนะคะ
ก็เลยขออาจารย์บอกขอจูด้วย
เอาหัวลักจูนะคะคือตัวนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอจูอีก2กล่อง
ค่ะ
แต่ทั้งหมดทานจูช่วง2เดือนแรกทานจูไป2กล่องแล้วควบคู่กับรักเซียมไปด้วยค่ะทานจูจนทุกวันนี้
อืมค่ะ
เป็นประมาณ หลังจากทานโฮลักเซียมไป2ขวดแล้วก็จูไปประมาณ4แผงนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้มันจะมีวิดีโอที่อาจารย์เคยถ่ายไว้ค่ะทุกวันนี้อาการปวดข้อปวดหลังหรือว่าอาการที่แบบเราทำงานไม่ได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ทำได้หมดแล้วแล้วก็แข็งแรง
ทำได้หมดแล้ว
แล้วก็คือ9เดือนนี้ก็ผ่านมาแล้ว
ผ่าน9 เดือนมาแล้วนะคะ
10 วัน
หน้าตา <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะคะแล้วก็ยิ้มได้ขนาดนี้นะคะ
ค่ะ ยิ้มได้และคิดว่าต่อไปเรื่อยๆ
วันนั้นเนี่ยวันที่เราตัดสินใจที่จะทานเนี่ยเพียงแค่อยากจะตายแบบสวยๆนะคะ
ใช่ค่ะอยากจะตายแบบสวยๆ
แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาอยากจะให้บอกนิดนึงว่า มันได้อะไรกลับมา
มัน
มากกว่านั้น
ได้กลับมามากกว่าคือไม่เคยคิดเลยว่ามันจะได้ขนาดนี้เพราะว่าคนที่
ค่ะ
ทั้งหมู่บ้านเนี่ยเขาเห็นเราตอนที่เราแย่เราไม่มีแรงเดิน
ค่ะ ค่ะ
จะตักข้าวใส่ปากเนี่ย
ค่ะ
คือฝืนอยู่แล้วนะคะก็ยังไม่มีแรง
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมเราได้ทุกคนก็พยายามจะคือก็กินอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วยาหมอคุณหมอก็หยุดแล้วเพราะว่าเราทานไม่ได้ใช่ไหมก็เลย
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าแพ้ทุกอย่าง
ก็คือแพ้
น้ำยาฮุรักเซียมเราไม่แพ้เพราะเราทานได้ก็คืออัดแบบเยอะๆเลยอะค่ะคือ
ค่ะ ค่ะ
ตัดสินใจกิน
ปัจจุบันนี้ทานแต่หัวลักเซียม
หัวรักเซียมค่ะทานแต่หัวรักเซียมเหลือ3 เวลา
แล้วยาแพทย์แผนปัจจุบัน
ไม่แล้วค่ะ
คือไม่มีเลยนะคะ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
แล้วอาการ ตอนนี้
อาการตอนนี้ที่เหลือก็คือแค่ตื่นมาตอนเช้าซึ่งเป็นอาการของ SLE อยู่แล้ว
ค่ะ
ไอ้กำเราจะกำตื่นเช้ามาเนี่ยเรานอนท่าเนี่ยมันจะตึงอะเราจะกำมือไม่ได้เราจะต้องเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยประมาณพักหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนแต่เมื่อเช้าเนี่ยตื่นมาเรารู้สึกว่า
ค่ะ
อาจารย์โทรตาม <laughs> ตื่นมาแล้วเข้าห้องน้ำได้เลยแบบไม่ต้องทำคือเราไม่ต้องแบบนั้นแล้วอะค่ะ
ไม่มีอาการเหล่านั้นเลยจริงๆแล้วคุณรัฐาเนี่ยนะคะทานแค่
ค่ะ
เมื่อเดือนมกราคม
ค่ะปลายมกราคม ต้นกุมภาค่ะ
ค่ะ
แต่อัดเร็วมากค่ะอัดเร็วค่ะใช่ค่ะใช่
54 นี้ 54 นี้เองนะคะตรงนี้อยากจะให้คุณรัฐาฝากกับคุณผู้ชมที่ชมอยู่นิดนึงแล้วกันค่ะ
ค่ะก็คือขวัญนะคะเป็นแบบผู้หญิงที่รักสวยรักงามใครที่เป็นโรคแบบขวัญเป็น SLE หรือว่าเป็นทุกอย่างเส้นเลือดปวดข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเนี่ยถือว่าถ้ารักษามานานมาเยอะแล้วก็อยากจะให้ คือลองดูอะค่ะ
ค่ะ
ยอมรับว่าเป็นยาเทวดาจริงๆตอนแรกคิดว่า ยาที่คุณหมอรักษาเนี่ยคือยาเทวดาแล้วแต่ตอนนี้ไม่ใช่ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
หัวรักเซียนเลยค่ะเป็นยาเทวดาจริงๆที่ทำให้ขวัญคือขวัญไม่คิดว่าขวัญจะต้องตายอีกแล้วอะค่ะคงอยู่ได้ไปอีกหลายปี
เพราะว่าเรามีหัวรักเสียมอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะเพราะค่ะเรามีค่ะหัวรักเซียมอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนะคะและทุกวันนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลานะคะดิฉันและคุณณฐาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ